โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> อ่าพี่พน้องมาชมครับ ปั่นสโหนน้อย ปลาอ้อยครับ ตีเป็นหน้าทั้งลมทั้งเหนียว ทั้งเจอสโหนครับโอ้ย งานนี่ก็ เบิ่งไปเจอด้วยกันครับเบิ่ง ไปเร็วไปได้ครับต้น ไฟไฟปั้นไป ต้นลง ว่าละ เบิ่งข้างหน้ารถครับเปิดบูไปย่านจะย่านจะจะแท่งมาน้ำกันแล้วกัน <laughs> โอ้ย สุดยอด อาลองมองสูงก็รถปั้นดินมาแล้วครับโอ้ยเหนียว มาปั้น ไปแล้วครับจมมาต้องไปเรื่อยๆว้ามันน่ะเบิ่งข้างหน้า บูไป <laughs> เบิ่งข้างหลัง เดี๋ยวอย่างเดียวครับเดี๋ยวตะการมันแข็งแข็งแข็งมาน้ำครับ ลม เหนียว ว่าสิพากัน เอ้ย ว่าจะได้ว่านแหงว่า ว่านบ่ได้ว่านแหงครับปีนี้ฝนดี เอ้ย เอ้ย คัก ว่าน่ะเสียงยังละลั่นดังปึกปะนึง เดี๋ยวไฟตีวนเอาครับมันจัง เห็น ก็ไปกับไปกับมานี่สิดีป่ะล่ะ เพราะว่าทั้งหนึ่งมันโน้มลงเนี่ย ย่านมันแข้งหม้อน้ำ ปั่นเร็วบ่ได้ครับ ต้นบ่ค่อยหักเลยเพราะแลน เพราะว่าดินนั่น ต้องค่อยๆฟันเอา ว่าน่ะ อ้างบุญแห่งต้นใหญ่ อันนี้ว่า เรื่อยๆ <laughs> เอ้ย ปั่นไปทั่วอันทั่วแนวแล้วครับพี่น้องเอ้ย มาปลาอ้อยพากันไถแห้งไว้แล้วนั่น บัดนี้ฝนตกดูแล้วก็เอ้ยขึ้นครับ สโหนใหญ่สโหนหยังสโหนขาวสโหนหยังบ่ มันว่าสโหนสโหนว่าซั่นว่า อาศัยเหยียบต้นสโหนซอยครับ เอามานั่นเนี่ยเหนียวหนึบคือกัน ช่วงนี้เป็นน้ำเป็นตมไปเรื่อยๆ เอ้ย เหนียวหนึบเหนียวหนึบมา หนาตึ๊บเลยนะพี่น้องวะนะ <laughs> เห็นแต่เจ้าของเจ้าของหน้าเพิ่นโอ้ยยิ้มเห็นเชียวแหงแล้ว ผ้าลุยผ้า มาลุยตีปลาให้ครับตีปลาให้เสียเพิ่นโอ้ย บ่นะ ก็ประมาณนี้ครับผม ลุยไปเรื่อยๆ ได้เฮ็ดหน้า สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ